นายกเสร็จแน่ปมคลิปเสียง ยุบสภาไม่เหลือ <laughs> ส่วนตัวนะพี่ว่าไม่ยุบหรอก แต่ถ้ายุบก็ไม่เป็นไร แล้วก็ถ้าใครมีถามนะ ที่มีคนมาถามว่า เป็นยังไงล่ะ คลิปส่งคลิปเสียงอะไรนะครับ พี่พูดตรงๆนะ ไม่ได้ฟัง แล้วก็ขี้เกียจฟังด้วยนะครับ ต่อให้เขาพูดยังไงก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังรักนายกเหมือนเดิม แล้วก็เลือกสองใบเหมือนเดิมนะฮะ เลือกพรุ่งนี้ก็เลือกเหมือนเดิม อีก 2 ปีข้างหน้าก็เลือกเหมือนเดิมนะ แต่ว่าใจอะไม่อยากให้ยุบสภา เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ไง ก็ทำงานไป ส่วนภูมิใจไทยเขาจะออกไปก็ลองดูว่าถ้าเขาออกแล้วมีคนมาแทนก็คือจบนะฮะ แต่ถ้าดูไม่มีเสถียรภาพก็ลองไปทำดู เพราะว่าอันนี้มันเป็นหน้าที่ของเขาและหน้าที่ของเราคือเราเลือกสองใบเราก็จบแล้ว เราก็ทำมาหากินไป ก็ตามนี้ เพราะว่าอะไร คนส่วนใหญ่เขาเลือกมาไง มันจำเป็นไอ้พวกนี้มันจะมาตัดสินมันไม่ได้ไง เอาเป็นว่าส่วนตัวสนับสนุนท่านเหมือนเดิม แล้วก็เพื่อไทยเราสนับสนุนเหมือนเดิม ส่วนใครจะมาว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่สนอยู่แล้ว ใครที่จะมาเม้นต์มาอะไรก็ผมก็ไม่แคร์อยู่แล้วครับนะฮะ เพราะว่าผมเห็นพวกคุณเป็นมดปลวกครับ ใครที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับผม ผมมองเป็นหมาขี้เรื้อนหมด <laughs>